วิชาเนี่ยเขาเรียกว่าตีลัญจกร เป็นโยคะชนิดหนึ่งนะครับ คืออันนี้นะนี่ปางมือนี้ อันนี้คือสะท้อนหัว สมองเนี่ยเวลาเรามึนๆตื้อๆเนี่ย ให้แตะอย่างเงี้ยให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะ ให้แตะอย่างเงี้ยเฉยๆไม่ต้องเกร็งนะครับผ่อนคลายลงแตะอย่างเงี้ย แล้วเป่าลมหายใจยาวๆ มันจะโล่งมันจะขับพิษออกท่านี้จะขับพิษออก
เอาทำตามครับทำตาม
ครับเอาลองดู
โอ้รู้สึกมันจะออกตูดเนี่ย
ก็มันลำไส้ใหญ่ด้วย
เอาเหรอ
ถ้าใครปวดแขนก็พอได้
พอทำปุ๊บปวดขี้เลยเนี่ย
ใช่อาจารย์ <laughs> ก็อันนี้คือขับพิษออกนะครับเป่าลมหายใจยาวๆเอาลองดูนะครับทำทั้งสองมือนะครับ
แป๊บหนึ่งพี่โต้ง
ครับ
จะได้ยิน
ทำทั้งสองมือเป่าลมหายใจยาวๆผ่อนคลาย
ท้องปั่นป่วนใหญ่แล้ว
ครับอาจารย์
โอ้โห
ก็ต่อไปนะครับ
เราต้องพาก
ต่อไป เป็นท่าอันนี้ขับพิษอันนี้รวมพลัง
นี่เดี๋ยวดูดิโอ้
โอ้โห
โอ้
ออกจริงๆเลยอ่ะเมื่อกี้ลืมอัดเสียง
โอ้ย
อาจารย์ไปก่อนไปก่อน
ไม่ต้องเกรงใจปิดไมค์ด้วยตอนเข้าห้องน้ำนะคะ
อัน นี้รวมพลัง
โอ้ย
อันนี้เวลาเราพอขับพิษออกแล้วให้รวมกลับมานะครับ อันเนี้ยรวมแล้วก็เป่าลมหายใจยาวๆนะครับมันจะทำให้เราสดชื่นขึ้นนะครับตาแจ้งครับ
โอ้จะมาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้รวมพลังนะครับ <laughs> อันนี้รวมพลังนะครับ ปางมืออย่างนี้นะครับเมื่อกี้เราแตะอย่างนี้ใช่ไหม ครับอันนี้ อย่างนี้เขาเรียกทำให้มันรวมพลังมา
อย่างนี้ค่ะ อันนี้รวม
คือตื่นเช้าๆมันมึนเบลอๆเนี่ยแตะอย่างนี้นั่งเป่าลมหายใจสัก10 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็กลับมารวมพลัง หัวสมองเราจะโล่งคิดงานออกดีมากอ่านหนังสือก็จำดีครับ
ฝากพี่โต้งไว้ก่อนนะคะ
ทดสอบก็อันนี้คือรวมพลังนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอน3ปางมือพอนะครับอันนี้ ท่านี้ขับพิษท่านี้
รวมพลัง
รวมพลังโอเค ง่ายไหมง่ายเอาง่ายๆนี่แหละต่อไปนะครับเป็นท่านี้ แตะเบาๆนะครับแตะเบาๆผ่อนคลาย ลองเป่าดูครับท่านี้คือสันเจียว คือพลังงานรวม ใน3ช่วงท้องช่วงอก ช่วงบนนะครับเป่าลมหายใจออกยาวๆ นะครับท่านี้มันจะเดินพลังลมปราณทั้งตัวเลย นะครับ อันนี้คือสั่น ขับพิษออกก่อน <coughs> นะครับ จะนั่งก็ได้ เวลาผมบำบัดคนไข้ผมแรงไม่พอผมก็แตะ นิ้วแล้วก็ซ่อนมือไว้ข้างหลังผมก็กดจุดอีกมือหนึ่งเพราะคนไข้เขาเหนี่ยวนำพลังไม่เป็น ผมก็ใช้วิธีนี้
เมื่อกี้อาจารย์บอก รวมพลังท่านี้ได้อกได้
ได้3ช่วง3ช่วงเลย1 2 3อันนี้เขาเรียกว่าสันเจียว ไม่ต้องจดพลังงานรวมก็ได้เขียนง่ายๆครับ แล้วก็ อันนี้ขับพิษต่อไปอะไรฮะ รวมพลังใช่ครับกดอย่างนี้นะครับ ขัดไว้แตะไว้ก็ได้แตะไว้เฉยๆครับ แต่อันนี้เป่าลมหายใจออกยาวๆเราจะสดชื่นขึ้น มันจะรวมพลังเข้ามานะครับ ถ้าคนที่นั่งสมาธิบ่อยๆจะสัมผัสได้เพราะว่าสัมผัสท่านจะไวนะครับจะรู้ว่าอ๋อมันรวมพลังนะอะไรเงี้ย
จิตเราจะไป
ใช่ครับจะสัมผัสได้
วิ่งไปหา
อันนี้ขับพิษ3ปางมือเนี่ยได้กี่เส้นชีพจรอาจารย์อันนี้เยื่อหุ้มหัวใจอันนี้ซันเจียว
โอ้โห อันนี้ เขาบอกว่าแก้ปอดอักเสบ
ใช่
หัวใจอักเสบ
ใช่อันนี้มันได้ซันเจียวอาจารย์
นะถ้าอกหักแก้ได้ไหมฮะ
อกหักต้องใช้ยาหอมเทพจิตแก้อกหักรักคุดได้
ไม่ใช่อินทจักรเหรอ
ไม่อินทจักรแก้ลมบาดทจิต
โอ้โหก็มันอกหักแล้วบาดจิต
ลมบาดทจิตมันคือเป็นไข้แล้วมันจะเพ้อข้างหน่อยๆฟุ้งซ่าน ครับอันนี้เป๊ะนะอาจารย์
เป๊ะ
ก็ ไปไหนอ๋อทำไมอกหักถึงต้องกินยาหอมเทพจิตอาจจะสงสัยอาจารย์เปิดประเด็นไม่ตีให้จบ เพราะว่า ในยาหอมเทพจิตเนี่ยมีดอกมะลิเกือบ50กว่าส่วน
โอ้แก้หัวใจ
แก้หัวใจบำรุงหัวใจนะครับบำรุงหัวใจ
บำรุงหัวใจ
พอเรากินยาหอมเทพจิต
ทิพโอสถไม่มีมีน้อย
ทิพโอสถมันเอาไว้บำรุง
เฉยๆ
ใช่ครับ นวโกฏนี่แก้ลมไปไข้ ครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็
เนี่ยเราจะโยงไปพลังจักรวาลเนี่ย
ครับก็
อันนี้มันคือพลัง
อันนี้แตะเนี้ยคือขับพิษออกจากซันเจล และเยื่อหุ้มหัวใจ
รู้ สารเจลเนี่ยก็คือพลังงานรวมคูณ 3
ใช่ ใช่อันนี้เส้นนี้นะเอาอธิบายทีละเส้นเส้นนี้คือเยื่อหุ้มหัวใจ มันจะวิ่งเข้ามาหัวใจเรานะครับเป็นอันนี้เป็นหยิน วิ่งข้างในนะครับผ่านจุดเนยกวนผ่านเข้ามา
โอ้ อันนี้ยาวเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ทีนี้
จะมีคอร์สพิเศษมาเรียนฝังเข็ม
ไม่อันนี้แค่นี้แค่3ปางมือไม่เยอะอันนี้ขับพิษออกจากหัวใจถ้านึกถ้าเราแม่นเราก็คำแค่นี้ถ้าไม่แม่นก็ทั้งสองมือ
ทั้งสองมือไม่แม่น
ใช่ใช่
ถ้าไม่แม่นสามมือหมดเลยไหม
<laughs> อันนี้ก็ต่อไปอันนี้ก็เป็นเส้น เพชรเป็นเส้นซันเจียววันนี้มันจะวิ่งมาใครปวดไหล่จับเข้ามาตรงเนี้ยอันนี้ก็ขับพิษออกได้แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะมันจะได้พลังถ้าคนฝึกบ่อยๆก็จะดี
ถ้าเดินบันไดจะได้เร็วขึ้น
ใช่ครับใช่ครับอ่ะต่อไปนะครับสุดท้าย นะครับอันนี้กระจายเลือด
โอ้ทำไมถึงกระจายได้หัวใจ
ใช่ครับอันนี้เป็นเส้นหัวใจหัวใจไส้เล็ก
หัวใจไส้เล็ก
อันนี้รวมพลังอันนี้ขับพิษ
อ๋อลง
แตะเงี้ยขับพิษนะครับ พอแตะเงี้ยแล้วเป่าลมหายใจเอาลองดูครับ เวลากดจุดไม่เจ็บ
เหรอเราไม่เจ็บ
ใช่ กดคนไข้อ่ะถ้าคนไข้ทำท่าเนี้ยคนไข้จะไม่เจ็บ
คนไข้ต้องเป่าลมด้วย
ต้องเป่าลมด้วย
ลองกด
ทุกท่าของการกดจุด
ลองปล่อยมือ แล้วกดจุด
อ๋อ
ไม่ต้องร้องรู้สึกยังไง
เจ็บ
แล้ว
เขาจะได้รู้ไง
แตะ เจ็บไหมเจ็บเหมือนกันแต่มันไม่จี๊ด
แต่ว่ามันไม่จี๊ด
ลองใครจะลองมา
นี่คนนี้นี่คนสวยนี่แหละ เอาผู้ชาย
เรียงหน้านี่ไง
นี่
เอาอันนี้
เอาไม่ได้ข้าง
จำความรู้สึกจำความรู้สึก
เอาต้ากดคนนี้เอง
เจ็บใช่ไหม แล้วแตะแตะแล้วก็เป่าลมหายใจยาวๆครับ
ใช่ไหมคะโอเค อย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งแตะ
มันเจ็บไม่เหมือนกัน มันทนได้ เพราะว่ามันไม่โจมตีที่หัวใจ ครับ นี่เจ็บเอาลองแตะแล้วเป่าลมหายใจออกยาวๆ
พอเหอะ
เป็นไง
เอา
มันทนได้ใช่ไหม คือ ทำไมมันถึงครับผม เราเหนียวนะท่านี้เราเหนียวนำให้คนไข้ไม่ได้ เพราะว่าพลังเราไม่พอ
ไม่ใช่หมายถึงคุณจะถูกนวดใช่ไหม
อ๋อจะได้แต่ว่าถ้าเจอเท้าอย่างผมเจอนี่ก็ไม่ไหว <laughs> แต่ว่ามันจะไม่ มาโจมตีที่หัวใจ ครับมันจะรักษาชีพจรหัวใจแต่ว่า ทนได้อะเจ็บแต่ว่ารักษาชีพจรหัวใจไว้ มันจะไม่ช็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาถามว่าไง
ฮะ ได้ทำได้ทำได้เราทำได้
เดี๋ยว
ถ้าเราฝึกบ่อยๆอ่ะมันจะไม่เจ็บ
ทำ เดี๋ยวไปตรงนู้นเลยนะครับไปลองดูเนี่ยทีมนวดอยู่แล้ว
<laughs> แล้วก็ถ้าสุดท้ายจริงๆท่านี้ไม่อยากสอน
สอนเถอะ
เดี๋ยว
เพราะว่าเป็นเคล็ดวิชาผม
ไอ้ที่บอกไม่อยากนี่คนมันอยากรู้หมดเลย อย่างนั้นพรุ่งนี้ค่อยสอนเลย
<laughs> ได้ครับอาจารย์
อยากเรียนไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม
ก็ท่าสุดท้าย
อย่าช้า
อ ย่าช้าท่าสุดท้ายเนี่ย ท่านี้มันจะ
สามเอาท่านี้สามกีบนะเว้ย
โอ้โห
ท่านี้มันคือท่าห้ามเลือด
ป๊าดอ๋อต้องแตะด้วยนะ
ถ้ามีดบาดอะไรมีดบาดโดนอะไรเลือดไหลเนี่ย
อย่าไปลอง
ไม่เราจะลองเลยไหม
คือที่ไม่อยากสอนเพราะว่าสอนปุ๊บเนี่ย
จะต้องโดน
จะต้องโดนเ
โอ้
เอาละเว้ย
พื่อให้รู้ว่า
ตายทันที
ไม่เชื่อ
ครูบาอาจารย์เขาจะบอกว่าของมันใช้ได้จริง
ไม่เชื่อต้องโดน
ใช่ มันจะโดนของมันเองอ่ะผม
โอ้
สอนกี่คนแล้วโอ้งานเนี้ยโดนเยอะเลย <laughs> เลยไม่อยากสอน ท่านี้จะห้ามเลือดวิธีคือกดให้แน่น กดให้แน่นนะครับแล้วก็เป่าลมหายใจยาวๆ
นี่ พวกสามกีบก็ห้ามเลือดนะเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นเรื่องของเขา
สงสัย
เรื่องของเขานะ
โอ้
ใช่
นี่เคล็ดลับนะเนี่ย
แล้ว ใครที่ใส่นาฬิกาที่วัดคลื่นหัวใจอ่ะ ครับถ้ากดอย่างนี้แล้วเป่าสักสามลมหายใจอ่ะหัวใจมันจะเต้นช้าลง
ไหนลองสิคะลองสิคะช้าลงหรือยังคะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ ช้าลงหรือเพิ่มขึ้น เลยใช่ไหม
ยิ่งเป่ายิ่งเลยเหรอคะหรือว่ายิ่งเป่ายิ่งลด
ยิ่งฮะ ลดความดันไม่รู้แต่ห้ามเลือดได้แน่นอน
ไม่ลดความดันทับของเราออกหน่วยเป่าให้ได้10 ครั้งมันก็ลดความดัน
คือ ที่รู้ว่ามันห้ามเลือดเนี่ยคนแรกที่สอนบอลุ่ม ทีนี้ผมไม่เชื่อ
โดนเลย
ผม
ก็เลยเอามีดไปแทงลูกดู
ไม่มีเชื่อผมไม่เชื่อแต่ว่าผมจำได้แต่วรุ่นสอนไป 3-4 ปีละ ปีนั้นพอดีผมไปเดินเตะ มอเตอร์ไซค์
โอ้มอเตอร์ไซค์ไม่หลบ
มัน ไม่ใช่ ขาตั้งอ่ะมันตกมาเราเดินพลาดไปเตะ
อ๋อนึกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่หลบ
ครับอาจารย์ ไม่ใช่คนเกเรแบบนั้นนะแล้วก็ เล็บเปิดทีนี้เล็บมันเปิดแล้วเราก็ตอนนั้นก็ไม่มีความรู้อะไรเนาะก็เอาพลาสเตอร์มาปิดไม่อยากให้มันหลุด ก็ผ่านไป1 อาทิตย์มันเน่า เล็บเน่าแล้ว ทำไงคันนี้ผมมาอยู่บ้านนอกนะครับบ้านผมกับโรงพยาบาลเนี่ยห่างกัน40 กิโล ผมก็นึกดูถ้าผมขับมอเตอร์ไซค์ไปให้พยาบาลแล้วก็เขา
ถอดเล็บ
ก็คงจะดึงออกใช่ไหมอาจารย์
เราดึงเองเลย
ผมก็เลยดึงเองเลยผมก็เอากรรไกรตัดเล็บหนีบแล้วก็ดึง
อ้าวพี่ต้องคะระหว่างที่พี่ต้องดึงพี่ต้องทำอย่างนี้ด้วย
ไม่ พอดึงเสร็จปุ๊บ เลือดมันไหลใช่ไหมอยากรู้ว่าวอลลุ่มอ่ะ พูดจริงไหมแล้วมันใช้ได้จริงไหมก็ลองเลย
อันดับแรกตอนถอนเอาป้องกันความเจ็บปวดก่อนต่อมาก็ห้ามด้วย
ไม่ถอนน่ะต้องห้ามเลือดห้ามเลือดเลย
ห้ามเลย
ได้ผลไหม
ห้ามเลือดได้ผลครับเป่าแค่ผมหายใจเข้าหายใจออกแค่3ลมหายใจเลือดหยุดไหล
เหรอ
ใช่ครับผมก็เลยมั่นใจว่ามันใช้ได้
โดนกี่ครั้ง
ก็อันนั้นหนึ่งครั้งแล้วทีนี้เชฟโจ้รู้จักเชฟโจ้ไหม
รู้จัก
ผมก็มันมาหาผมที่บ้าน
เออ
บอกเนี่ยมาดูดซึมวิชาจากศิษย์พี่มันว่างั้นนะ แล้ว มันผมก็สอนมันไปอ่ะ
เออ
อีกไม่เกินวันเนี่ยมันโทรกลับมาบอกพี่โดนเลย <laughs> ผมโดนบาดแล้วเป็นไงใช้ได้ไหมเออดีจริงพี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมั่นใจว่ามันเป็นอย่างนี้ครับผม สองมือก็ได้คือถ้ามันไม่เป็นที่มือเราก็ใช้สองมือครับ ครับก็ ทีนี้ไอ้กระจายเลือดเนี่ย มาค้นพบตอนที่ลงไปบำบัดคนไข้ ครับลงไปบำบัดคนไข้ลงตัวเองโดนด้วยอะไรเงี้ยก็เพิ่งค้นพบว่าอ๋อกระจายเลือดเนี่ยมันช่วยหายเจ็บนะเพราะว่ามันรักษาชีพจรหัวใจไว้นะครับ อันนี้
<laughs>
ที่จริงอันนี้ผมห่วงมากเลยนะอาจารย์
เหรอ
ผมไม่เคยบอกใครเลยนะ
หวงทำไม
ถ้าฮะเพราะว่ามันเป็นเวลาผมบำบัดคนไข้อ่ะ อย่างผมกดจุดตาเงี้ยตาปวดไหล่ใช่ไหม
ตอนนี้หนูรู้แล้วหนูก็ทำท่านี้เตรียมพร้อม
ไม่ตาไม่รู้ไง
ต้องไม่รู้ด้วยเหรอเอาไม่รู้ก็ได้
ผม ก็กดจุดแต่ว่ามือผมก็เนี่ยผมก็เป่าลม
อ๋อ
คือใช้ตัวเองเหนี่ยวนำคนไข้
อืม
คือคนไข้อ่ะบอกให้คนไข้เป่าลมหายใจเขาเป่าไม่เป็น ก็พี่ก็เป่าเองแต่ว่าใช้ตัวเอง
อ๋อ เราก็ช่วยเราเลยเป็นตัวเหนี่ยวนำให้เขา
คือ ใช้พลังตัวเองเหนี่ยวนำคนไข้
นี่หนูโชคดีแล้วเนี่ยข้างนี้มือว่างอยู่แตะได้มือก้อย
ก็คือ พลังเนี้ยมันเหนี่ยวนำกันได้
อ๋อ
ถ้า มีใครเคยเรียนเลกิมั่งไหมครับมีไหมครับเนี่ยเรียนเลกินะมันเหมือนกันเลยหลักการเวลาเราเหนี่ยวนำคนไข้อะ
นั่นนะ
เลกิเราก็จะเปิดจักระตรงนี้ก่อนใช่ไหมทีนี้
ใช่เปิดจากกะ 7 กับ
เวลาเราเหยียบสมมติเหยียบคนไข้นะเหยียบเรารู้เส้นอะเส้นนี้มันยังไงเราก็
6ก่อน อ๋อ
หรือบางทีผมก็ซ่อนไว้ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมรู้เส้นชีพจรเวลาเหยียบลำไส้ก็ อะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ลำไส้ใหญ่เลยกับปอด
อันนี้คือ มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ที่มันดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคลึกลับส่วนตัว
ไม่ลึกไม่ลับ
<laughs> เป็นเคล็ดวิชา
เคล็ดวิชา
ครับลึกไม่ลับ